เจอเก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของคู่อริอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคมนี้ค่ะสำหรับสถานการณ์ของทีมหงส์แดงกับปีศาจแดงต่างกันราวฟ้ากับเหวนะคะโดยลูกทีมของกุนซือเอริกเทนฮากกำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและอาจจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าสี่แชมป์ในฤดูกาลนี้ค่ะแต่ในขณะที่ลูกทีมของคล็อปป์ต้องดิ้นรนเพื่อทำแต้มขึ้นไปติด top four เพื่อให้สามารถพาทีมไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านี้ค่ะล่าสุดค่ะคล็อปป์ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆเช่นเดียวกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โชว์ฟอร์มได้ดีเช่นกันทีมที่ขึ้นไปอยู่ตรงนั้นทุกทีมย่อมอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมผมไม่ได้ดูเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมแต่บางทีในเกมนี้พวกเขาคงมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนั่นหมายความว่าพวกเขามีนักเตะที่มีสภาพร่างกายที่ดีกว่าเราซึ่งนี่คือข้อได้เปรียบของพวกเขาแต่นี่คือเกมในบ้านซึ่งผมคิดว่าการเล่นในแอนฟิลด์จะพิสูจน์ให้เห็นได้อีกครั้งว่าเราจะเล่นกันเป็นทีมเล่นเกมที่สนุกและผมรักที่จะเห็นมัน